มีบุญตั้งแต่เกิด
ทำไมอาจารย์เอามือแดงตลอด
แต่ยังไม่ได้จับของร้อนเขาแดง
เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูป
พี่ก็มือแดงนะคะ
ไหนนะเดี๋ยวจะอัดวิดีโอต่อให้ อ้าวตุ๊สอบกันเลย
อันนี้ถ่ายรูปเนาะ
ค่ะถ่ายรูปให้ท่านนะคะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
ของจุ๊บเป็นวิดีโอ ตอนนี้เรากำลังจะตัก
น่ากลัว
นะคะดินเหนียวไปในน้ำ
ต้องเลย
แล้วก็น้ำก็จะมีความอุ่นนะคะ เราก็จะค่อยๆทำให้ดินค่อย
ระวังร้อนนะ
คือให้น้ำเนี่ยลดอุณหภูมิของตัวขี้ผึ้ง เพื่อให้มัน เพื่อจะให้จับได้มันเป็น
สนุกอ่ะ
อาจารย์นี่อันนี้มาจากขี้ผึ้งเหลืองหรือเปล่าอาจารย์
เมื่อกี้ที่เขาบอกว่ามันเป็น
ค่อยๆจับตัวแบบนี้
ผสมแป้งด้วย
โอ้ร้อนเหรอคะ
ตรงแดง
อุ้ย
ปั้นหรือเปล่าวันนี้ ต้องมาปั้นที่
ข้างนอก
เดี๋ยวทำด้วยกัน
อย่างเดียว
เราต้องค่อยๆนะคะ
เพราะว่าเรายังมีเวลาอีกตั้ง2 วัน เนี่ยองค์ที่อยู่นั่นน่ะช่างป้อมจะทำให้เป็นต้นแบบนะสิงห์หนึ่งนั่นน่ะเห็นไหม
เดี๋ยวอาจารย์คุณชัยก่อนเลย
เอกวุฒิก่อนเอกวุฒิก่อนอาจารย์ที่หลัง
เอกวุฒิเอกวุฒิ
ไม่ใช่อาจารย์ให้เกียรตินิสิตก่อน
เอาทุกคน
คนนี้ต้องหล่อสุดอะค่ะ อาจารย์คุณหมอเนี่ยคนนี้ต้องถ่ายรูปให้แบบเป๊ะสุดเลย
อันนี้เป็น
เขาเป็นไอดอลของรุ่นเลยนะคะ ของ
ไอดอลได้ไหนคะ
เอาละเรามือสั่นแล้ว
เริ่มเผาแล้วเหรอ
แบบว่า F ถ้าเห็นได้พี่เคนจินี่ FC จะตามมา
FC ตามพี่ตั้ง5,000 คนเนี่ย
น่าเห็นไหมอาจารย์
5,000 คน
ใบโบชัวรอบหน้าเราเอาหน้าพี่เคนจิลงดีไหมคะ เรียนไหมพุทธศิลป์
ได้เกิดเลยนะแข็ง โชว์ก้อน
โชว์นะคะ ระวังร้อนพี่เคนจิเวลามันบีบมันชอบมันเพลเลอร์อย่างเงี้ยแล้วมันก็
อาจารย์บอกว่าถ้ามือแดงมีบุญนะเรามีแดง
เป็นจำร้อนไหม
ไม่เชิงร้อนอุ่นๆนะไม่ต้องกลัวนะครับ
ตรงกลางร้อน
ไม่เป็นไรเนี่ย
ถ้าทำให้มันเป็นทรงแล้วไม่ต้องจุ่มน้ำเยอะเดี๋ยวมันจะเสียคุณสมบัติของความร้อน
อ๋อเหรอครับมันต้องมีความอุ่นด้วยใช่ไหม
เรา
ไปเรื่อยๆ
พอที่เราจะจับได้อะ
อ๋อต้องให้มันอุ่นๆด้วย
อย่าลืมไปใส่น้ำมันเบนซินด้วยนะคะ อาจารย์บอก
เอาคุณแม่กัน
คุณแม่เชิญค่ะ
คนต่อไปคนต่อไปเร็วๆเร็วๆเชิญ
เดี๋ยวเราจะไม่ได้ปั้นพระเสร็จเหมือนเด็กๆนะ
บางทีกระบวนการปั้นพระเนี่ยไม่ยากหรอกมันต้องลงมือทำ เหมือนทำวิทยานิพนธ์ของอาจารย์ไม่ใช่ ต้องลงมือทำเลยไม่ลงมือทำไม่เสร็จสักที
ลงมือเลย
เอาละ
เห็นไหม
นี่
ประสบการณ์จากการเห็น
ทำกับข้าวในครัว
ผู้กองถึงตาแล้ว
เอาเลย
นะมันก็ต้องมีวันของเรา
นี่โอ้โหได้ก้อนมาเริ่มค่อยๆบีบนะคะ เผื่อตรงกลางมันจะร้อนโอ้ยมีน้ำยังไหลอยู่
วะ
จริง น้ำ
ความร้อนอะไร
อ้าวผู้กอง
มือพองก่อนแม่โป่งมือพอง <laughs>
ใจได้
เออนะพอดี
เดี๋ยวไปอัดของคุณครูแป๊บนึงนะคะ ไปอัดคุณครูตรงนู้นกัน คุณครูกำลังอันนี้ละ คุณครูก็บอกว่าเราก็ต้องวาดฐานพระก่อนนะคะ อ๋อ เดี๋ยวลองไปดูนะคะ อ้าว ต้องทำแบบนี้ ต้องวาดฐานก่อน แต่นี้คุณครูก็ อาจารย์ป้อมก็วาดฐานให้กับทุกคนนะคะ ทุกฐานเลย เราก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพี่ป้อมจะวาดฐานให้กับเราค่ะ
แข็งไปแล้วมันจะนิ่มลง
ถ้าแข็งไปแล้วนี่มันจะบ่นิ่มนะครับ เราต้องใช้ไดร์เป่าครับ หรือว่า
คุณแม่สู้ๆ
แข็งแล้ว นี่ก็นวดใหม่ก็ได้ครับ ครับ เราต้องรีบใส่ตอนที่มันจะแข็งนะครับ
ได้แล้ว
หมายความว่ายังไงครับ ใส่ตอนที่จะแข็งนะ ตอนที่จะแข็ง
แข็งอะ เห็นมือมันนิ่มอย่างงี้ มือมันถึกกว่าที่คิด
ต้องรีบเอาไปปั้นก่อนที่มันจะแข็ง
นวดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ได้ฐานพระแล้ว เราก็ต้องมาทำฐานพระด้วยกันนะคะ ตามที่เราได้วาดสี
อย่างเงี้ยครับ เมื่อสักครู่ ค่อยๆ ขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ อีกสักชั่วโมงนึง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราทำฐานพระแล้วจะค่อยๆ ก่อเป็นรูปร่างขึ้นมาได้อย่างไรบ้างวันนี้ค่ะ อันนี้พี่จุ๊บปิดได้เลยไหมคะ วันนี้น่าจะแบบประมาณนี้ก่อนเนาะ
วันนี้มี